five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็ตอนนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยขึ้นมายืนที่ระดับ สี่พันสามร้อย นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์กันดีกว่าครับว่ามีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจ ต้องบอกว่าราคาทองคำนะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยขึ้นไปติดนะครับบริเวณโซน all time high เดิมนะครับ ก็คือช่วงสักประมาณสัก สี่พันสามร้อยสี่สิบ นะครับถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะไม่นับปลายไส้เนาะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยก็ขึ้นไปติดโซนแนวต้านครับและยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ซึ่งเป็นทั้งต้าน day และต้าน time frame หนึ่งชั่วโมงนั่นเอง เรามาดู time frame หนึ่งชั่วโมงกันดีกว่าครับว่าวันนี้เทรดยังไงได้บ้างเนาะอ่ะเมื่อศุกร์ที่ผ่านมานะครับราคาเนี่ยได้มีการขึ้นไปทดสอบเนาะแนวต้าน สี่พันสามร้อยสี่สิบ นะครับและไม่สามารถผ่านไปได้ ก็เกิดการทุบของราคาลงมาครับลงมาถึงระดับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับอ่ะคือตรงตามกับแนวรับแนวต้านนะครับ ตรงนี้ทะลุไปนะครับเบรกแนวต้านนะครับ ขึ้นไปชนตรงนี้เป็นแนวต้านใหม่ลงมานะครับ จากต้านกลายเป็นรับเนาะตรงนี้ก็กลายเป็นแนวรับแทนนะครับผมอ่ะอัปเดตโซนกันเลยนะครับปึ๊บอ่าปึ๊บปึ๊บโอเคอ่ะอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันเลยนะครับอ่ะต้องบอกว่าบริเวณนี้ฮะราคาชุดข้างบนตรงนี้นะครับ คือแนวต้านของเรา สี่พันสามร้อยห้าสิบ เนาะอ่าบริเวณนี้นะฮะตรงนี้ถือว่าเป็น supply zone ของเรานะครับ คือ สี่พันสามร้อยสี่สิบ ถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะครับ นี่คือแนวต้านของเราครับ ถ้าหลุด สี่สามห้าห้า อาจจะพิจารณายอมไปก่อน เพราะราคาเนี่ยมีโอกาสไปถึงราคา all time high เดิมได้นะครับ สี่พันสามร้อยแปดสิบ เนาะ เป็นแนวต้านถัดไปนะครับ ส่วนบริเวณแนวรับครับ ตอนนี้เราเห็นโครงสร้างค่อนข้างชัดเจนเนาะ ราคาลงมาติดตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับของเรานะครับ จุดแรกของเรา บริเวณนี้ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ นะฮะ ถึง สี่พันสองร้อยแปดสิบ ตรงนี้จะเป็นแนวรับของเรานะครับ นับจากปัจจุบันนี้นะครับ และถ้าราคาหลุดลงมานะครับ เรามองหาตัวที่โครงสร้างที่เบรกออกไปนะฮะ ก็คือโครงสร้างชุดนี้นะฮะ flip zone แรกอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบ นะครับ อ่ะ สี่สองสี่ศูนย์ นะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ในการพิจารณา B เหมือนกันนะครับ อ่า สี่สองแปดห้า สี่สองสี่ศูนย์ นะครับ และอีก demand อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ถ้าราคาย่อลงมาเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ราคา สี่พันสองร้อยสิบ นะครับ ถึง สี่พันสองร้อยสิบห้า นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ใครรอรับเนี่ย ก็จะมี สาม โซนให้เรานะครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า สี่พันสองร้อยสี่สิบ แล้วก็ สี่พันสองร้อยสิบสอง นะครับ อันนี้คือแนวรับที่เรารออยู่นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณสัก สี่พันสามร้อยสี่สิบ ถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ สี่พั พันสามร้อยแปดสิบ นะครับ อ่ะ นี่คือโซนทั้งหมดของเราในวันนี้นะฮะ ที่ผมคิดว่าน่าจะมาเล่นนะ เออ คิดว่าน่าจะมาเล่น น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะฮะ เนื่องจากว่าวันนี้ยังไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจใหญ่นะ ซึ่งจะประกาศในวันพรุ่งนี้ฮะ วันที่ สิบหก เนาะ จับตาดูตัวเลขวันพรุ่งนี้ให้ดีครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับตัวเลข nonfarm เนาะที่ค้างคากันอยู่นะฮะ ใกล้จะประกาศแล้วนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรู้กันนะครับ และถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ